สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่อง โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปี การงานการเงินความรักของคุณจะเป็นแบบใด วันนี้จะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ เป็นไพ่ยิปซีค่ะ เป็นไพ่ทาโร่ทั้งคู่เลย โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับวันเดือนเกิดในแต่ละราศีไปดูที่คอมเมนต์แรกได้เลยนะคะ พินไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ ดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ จะดูแบบลัคนาหรือว่าแบบราศีก็ได้นะคะ โอเค ขอ ห้า ใบแรกให้กับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ เรามาดูกันใบแรกขึ้นมาเป็น คิงถือไม้เท้านะคะ ไม้เท้าขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลย เกี่ยวข้องข้องกับด้านการงานค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ Chariot นะคะ Tower ก็ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ Justice ค่ะ แล้วก็เป็นไพ่เก้าถ้วย โอเคนะคะ เรามาดูกันตั้งแต่ใบแรกนะคะ คิงถือไม้เท้าขึ้นมานะคะ คนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วยิ่งมีไพ่ Justice เนี่ยขึ้นมาอีกนะคะ ใครกำลังรองานใหม่อยู่นะ คุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ สองใบนี้ หรือว่าการที่ผู้ใหญ่ในสายงานของคุณสนับสนุนให้คำปรึกษาคุณอะไรบางอย่าง หรือว่าแม้กระทั่งคุณกำลังมีความทุกข์นะคะ อะไรบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตคุณ การงานการเงินความรักชีวิตส่วนตัวก็ได้เนี่ย อาจจะมีใครบางคนที่มีประสบการณ์มากกว่าให้คำปรึกษาคุณก็เป็นได้ เพราะว่าคิงถือไม้เท้าแล้วก็ Justice ขึ้นมา ใครสอบแข่งขันทางด้านสายงานนะคะ การสอบบรรจุ การสอบเพื่อไปเรียนอย่างนี้นะคะ เรียนต่อจากในประเทศก็ได้ต่างประเทศก็ได้เนี่ย Justice ขึ้นมาแล้ว คุณมีโอกาสได้งานที่แบบมันเอาคนน้อยมากๆเลยเนี่ย แล้วมันมีคนสอบเยอะมากๆนะคะ เกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะ Justice ขึ้นมานะ เกี่ยวกับราชการก็ได้ค่ะนะ หรือว่าในช่วงนี้ใครต้องการทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ คิงถือไม้เท้าขึ้นมาแล้วโอกาสได้ แต่ว่ามันจะไม่ง่ายนะ มันต้องอาศัยความต่อสู้นะคะ หรือว่ามีบางคนให้คำปรึกษาคุณก็เป็นได้ค่ะ คิงถือไม้เท้าขึ้นมา Chariot ขึ้นมาใบที่สอง Chariot เนี่ยคือคนเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากต่างถิ่นแดนไกล หรือว่าคุณจะมีเกณฑ์ได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลก็เป็นได้ ใครรอวีซ่าอยู่นะจะวีซ่าย้ายตามคู่ครอง ย้ายเพราะว่าสายงานนะคะ หรือว่าย้ายเพราะว่าตามครอบครัวการเรียนการศึกษาต่อเนี่ย Justice ขึ้นมาแล้ว คุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะ เกี่ยวกับวีซ่า หรือแม้กระทั่งใครต้องการเปลี่ยนงานทำงานใหม่นะ ที่มีชาวต่างชาติมาเกี่ยวข้อง เจ้านายเป็นคนต่างชาติ การใช้ภาษาอื่นๆในที่ทำงานแบบนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จโดดเด่น Chariot ขึ้นมา อลิสขอยกตัวอย่างอาชีพนะคะ แต่ว่าไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนทำอาชีพนั้นเลยนะ ชาวต่างชาติมาเกี่ยวข้องเช่นงานโรงแรมอย่างเงี้ย โอ้โห ชาวต่างชาตินะคะ คุณต้องมีการ contact reception นะคะ แม้แต่ call center ก็ได้นะนะคะ ที่ต้องมีการใช้ภาษาอื่นๆอะไรพวกนี้ งานเซลล์ก็ได้ค่ะ หรือว่าใครกำลังรอความรักอยู่นะ ได้เช่นกันนะคะ ความรักที่เข้ามา ใครกำลังโสดอยู่นะคะ หรือว่ารอคอยอีกคนนึงเนี่ย มาจากต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ส่วนใหญ่ Chariot เนี่ยจะเด่นเรื่องชาวต่างชาติ แต่ว่า มันมีการเดินทางเกิดขึ้นอาจจะเป็นในประเทศก็ได้นะ มาจากข้ามจังหวัดนะคะ ต่างทิศต่างที่กันแบบนี้ Chariot แล้วไพ่ใบที่สามขึ้นมาสำหรับบางคนนะคะ ระวังนิดนึง มันมี Tower ขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่มันคือการทะเลาะเบาะแว้งกัน ใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงก่อนถึงสิ้นปีเนี่ย Tower อารมณ์ที่มันทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างรุนแรงแบบบ้านแตกเลย หรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแบบสายฟ้าฟาด เข้ามาในชีวิตคุณ แบบที่คุณไม่คาดคิดคาดฝัน ส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องที่มันไม่ค่อยจะดีนะเพื่อนๆนะคะ อลิสขออนุญาตอ่านนะ ขอยกตัวอย่างนะคะ การโดนไล่ออกแบบกระทันหัน การที่คุณจะต้องเปลี่ยนงานแบบกระทันหัน การย้ายที่อยู่แล้วคุณแบบไม่ทันตั้งตัวขึ้นมาเลย หรือว่าการเลิกลาก็ได้นะ การลาจากจากคนรักหรือแม้กระทั่งการเซ็นใบหย่านะคะ เพราะว่าอะไร มันมี justice เนี่ยมันดันขึ้นมา คือมีการเซ็นเอกสารนิติกรรมอะไรทางกฎหมาย แล้วยิ่งมันตาม Tower ขึ้นมาอีกนะคะไพ่ Justice ขึ้นมาใบที่สี่ค่ะ เกี่ยวข้องกับด้านการงานเนี่ยจะเด่นที่สุดอย่างที่อลิสบอกเลย หรือการสอบบรรจุสอบแข่งขัน การเรียนต่อแบบนี้ประสบความสำเร็จ ด้านอื่นก็ได้นะคะ ถึงก่อนสิ้นปีสำหรับชาวธนูบางคนอาจจะมีเกณฑ์การได้เซ็นเอกสารทำนิติกรรมอะไรบางอย่าง เยอะเอาซะหน่อยนะคะ เพราะ Justice เนี่ยเกี่ยวข้องกับทนายความนะคะ อัยการผู้พิพากษา เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเซ็นอะไรนะคะ อ่านใจความให้ดีซะก่อน ระแวดระวังนะคะ เช็คดูให้ดีซะก่อน ก่อนที่จะจรดปากกาเซ็นไป หรือว่าอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงมากๆนะเพื่อนๆนะคะ มีคนชักชวนให้ไปทำนู่นทำนี่เช็คให้มันดีซะก่อนนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังนะ Justice มันขึ้นมา แล้วก็เป็น Nine of Cups ค่ะ Nine of Cups เนี่ยมีความหมายหลายอย่างมากๆเลย ฝันที่เป็นจริงได้ คุณกำลังคิดฝันเรื่องอะไรอยู่ Chariot ขึ้นมาเนี่ย ไพ่นี้เป็นไพ่ของ success นะ การประสบความสำเร็จนะคะ แล้วฝันที่เป็นจริงขึ้นมา ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าคุณคิดเรื่องการงานนะคะ การงานประสบความสำเร็จ แต่ Chariot ขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องใช้ความแน่วแน่ มุ่งมั่นขยันทุ่มเทนะคะ เป็นไพ่ของการประสบความสำเร็จเนี่ย แล้วฝันที่เป็นจริงก็ขึ้นมาอีก หรือว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ ไพ่ใบนี้ หรือว่าสำหรับบางคนนะคะ แล้วมี Justice ขึ้นมาอีก Tower ขึ้นมาอีกเนี่ย คุณจับได้นะคะ อีกคนนึงมีรักซ้อนเนี่ย รักซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะ มีคนแอบอยู่นะคะ บุคคลที่สอง สาม สี่ ขึ้นมานะ เอ่อ อลิสขอเปิดอีกห้าใบให้กับชาวธนูนะคะ เรามาดูกัน ใบแรกขึ้นมาค่ะ เป็นไพ่สองถ้วยนะคะสำหรับบางคนนะ มีเกณฑ์ได้พบรักนะ เกณฑ์ออกเดทก็ได้ โอ้โห แล้ว The Sun นะคะ แสงสว่างนะคะ ขึ้นมาแล้วเป็นไพ่หนึ่งเหรียญ โอเค แล้วก็เป็นไพ่โลกค่ะ อืม เกณฑ์ด้านต่างประเทศเด่นจังเลย แล้วก็เป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะ เจ็ดดาบขึ้นมา โอเค เจ็ดดาบแล้วตรงกับ เก้าถ้วยอีกต่างหากนะคะ เจ็ดดาบนี่นะ เอาจริงๆ ทั้งความรักก็ได้ การงานก็ได้ เดี๋ยวอลิสมาอธิบายนะ ไพ่สองถ้วยขึ้นมานะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้ว ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน ไม่ต้องซีเรียสเลยนะ บางคนเนี่ย อย่างที่บอกเลย Tower ขึ้นมาระวังเรื่องการมีปากเสียงนะคะ กับคู่ก็ได้ กับคนรอบข้างก็ได้นะคะ สองถ้วยขึ้นมาสำหรับบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้เดทออกเดทไปเที่ยวกันมากขึ้นก็ได้เนี่ยแล้วยิ่งมีไพ่โลกนะคะขึ้นมาอีกกับไพ่ Chariot เนี่ยนะคะอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางกับคู่ของตัวเองหรือสำหรับบางคนที่กำลังโสดอยู่อาจจะมีเกณฑ์ได้พบรักเนี่ยได้เจอคู่ที่ตรงสเปคแบบนี้ก็ได้สองถ้วยมาเลยขึ้นมานะคะแล้วไพ่ The Sun โอ้โหไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับขึ้นมาเลยนะไพ่นี้ การงานการเงินหรือแม้กระทั่งความรักได้หมดเลยเกี่ยวกับด้านการงานเนี่ยใครกำลังรองานใหม่อยู่การทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะงานที่มันแบบเอ่อตอนนี้มันยุ่งวุ่นวายมากมันจะมีอะไรบางอย่างเนี่ยทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้เพราะ The Sun คือแสงสว่างค่ะหรือแม้กระทั่งความรักนะคะไพ่ใบนี้คือการได้เจอคู่บุญคู่อุปถัมภ์นะคะหรือว่าชีวิตทั่วๆไปความรู้สึกนึกคิดก็ได้ถ้าก่อนหน้านี้คุณมีความทุกข์ซะเหลือเกินเนี่ย Tower มันขึ้นมานะได้ทุกเรื่องเลยนะคะความทุกข์มันจะมีอะไรบางอย่างใบเบิกทางอะไรบางอย่างทำให้คุณเนี่ยหลุดพ้นหรือแม้กระทั่งเวลาที่คุณถึงทางตันหาทางออกไม่ได้นะคะมันจะมีแสงสว่างอะไรบางอย่างอะทำให้คุณผ่านพ้นกับอุปสรรคนี้ไปได้ค่ะเป็นไพ่ของคนดวงเฮงนะดวงเฮงในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ได้พบเจอกับความทุกข์เลยหรือว่าอุปสรรคหรือวิบากกรรมเลยแต่ว่าอย่างที่บอก The Sun พระอาทิตย์มานะคะมันจะทำให้คุณหลุดพ้นออกมาได้นะเราเป็นไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาค่ะไพ่หนึ่งเหรียญนะจะหนึ่งเหรียญหนึ่งไม้เท้านะคะหมายเลขหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นอะไรบางอย่างแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะจุดเริ่มต้นของฐานะการเงินที่ดีก็ได้คุณอาจจะได้เงินก้อนมาแบบฟลุกๆเงินก้อนในที่นี้เนี่ยเพื่อนๆหลายคนอาจจะตีความว่ามาจากหวยหรือเปล่าลอตเตอรี่อะไรแบบนี้นะคะได้เงินเป็นสิบล้านร้อยล้านมันก็คือความหมายหนึ่งแต่อลิสไม่อยากจะดับฝันเพื่อนๆนะจะบอกอย่างนี้มันมีโอกาสถูกไหมมันมีแต่ว่ามันหนึ่งในล้านนะเพื่อนๆนะคะเงินฟลุกๆในที่นี้นะสมมุติคุณกำลังติดต่อเจรจากับลูกค้าอะไรบางอย่างอยู่เนี่ยแล้วคุณดีลกับเขามานานเนี่ยนะคะแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จสักทีหนึ่งคิงถือไม้เท้าขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกคุณอาจจะได้ลูกค้ามาแบบฟลุกๆเนี่ยแล้ว just ติดก็ขึ้นมาอีกเนี่ยอาจเขาอาจจะเซ็นเอกสารให้แบบโอ้คุณไม่คาดคิดคาดฝันเลยแล้วคุณได้เงินจากตรงนั้นมาเงินจากการขายที่แบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าเงินจากมรดกก็ได้นะเพราะว่ายิ่งมี justice กับ Tower มาขึ้นมาเนี่ยการที่คุณเนี่ยได้สูญเสียอะไรบางอย่างการเซ็นเอกสารนิติกรรมอะไรบางอย่างเนี่ยทำให้คุณได้เงินก้อนมาแบบนี้ก็ได้ค่ะหรือว่าอย่างที่บอกเป็นเงินจากการถูกหวยได้ลาภลอยแบบนี้ก็ได้แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยนะอลิจะไม่ขายฝันนะเพื่อนๆนะคะมันคือความหมายหนึ่งเท่านั้นแล้วก็เป็นไพ่โลกขึ้นมานะคะไพ่โลกเนี่ยเด่นที่สุดเกี่ยวกับด้านความรักหรือว่าการเดินทางท่องเที่ยวเกี่ยวกับด้านต่างประเทศไพ่ใบนี้คือการที่คุณได้ย้ายไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนส่วนใหญ่อยู่ถาวรนะคะหรือว่าได้คู่เป็นชาวต่างชาติก็ได้ไพ่ใบนี้มันขึ้นมาแล้วยิ่ง Chariot เนี่ยเกี่ยวกับชาวต่างชาติเด่นอีกใครกำลังรอวีซ่าอยู่อย่างที่อลิสบอกเลยเนี่ยเด่นขึ้นมาถึงสองใบคุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จค่ะหรือว่าเป็นไพ่ของการตั้งครรภ์นะเป็นไพ่ของการมีบุตรได้หรือว่าการมีชีวิตคู่ได้เจอคนที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วมันสบายอกสบายใจเนี่ยมันไม่ใช่ไพ่แต่งงานนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็เป็นไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาเจ็ดดาบถ้าถามด้านความ รักนะคะ มันคือรักซ้อนน่ะแบบเก้าถ้วยเลยนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้จับได้ว่ามีรักซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะ มีบุคคลอื่นๆแล้วทำให้คุณแบบเจ็บช้ำมากๆเนี่ยเพราะ Tower นะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแบบกระทันหันขึ้นมาแล้วเจ็บปวดกับมันมากๆเลย หรือว่าถ้าเป็นด้านการงานนะ คือการแบกรับภาระค่ะนะ งานทำไม่ทันหรือว่าระวังนะคะ ยิ่งมี justice ขึ้นมาด้วยเนี่ย ถูกต้มตุ๋นยิ่งตอนนี้นะมิจฉาชีพเยอะนะคะ เราทำอะไรแบบเราไม่ทันตั้งตัวเลยอะว่าเขาจะเข้ามาในรูปแบบนี้ เพราะฉะนั้นก่อนเซ็นเอกสารอะไรนะคะ หรือว่าการทำอะไรบางอย่างเช็ควิเคราะห์ให้ดีซะก่อน อลิสขอมาเปิดอีกหนึ่งสำรับนะคะ ขอไพ่ Major ละกันนะคะ เอาไพ่อะไรดี เป็นไพ่ The Sun ละกันนะคะ แสงสว่างของคุณในที่นี้นะคะ ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของคุณหมายถึงเรื่องอะไรนะคะ เรามาดูกันเลยนะ ตรงไม่ตรงกับเพื่อนๆชาวธนูนะ มาคอมเมนต์กันได้นะคะ จริงๆชาวธนูนะหลายคนบอกว่าโหวิบากกรรมเยอะจังเลยนะคะ ความทุกข์หรืออุปสรรค อลิสบอกงี้นะ ถ้าเปรียบเทียบกับชาวลัคนาราศีอื่นๆ ที่มีดาวมฤตยู ดาวราหู ดาวเลขเจ็ดนะคะ ดาวเสาร์ทั้งเล็งทั้งอยู่ในลัคนาเนี่ย โอ้โหนะคะ จะบอกว่าคุณอาจจะสบายกว่าหลายลัคนาราศีนะ แต่เกณฑ์เกณฑ์ด้านไหนเด่นสุดการเดินทางค่ะนะคะ การเดินทางกับเรื่องการงานจริงๆความรักก็ได้นะ แต่ว่ามันขึ้นมาหนึ่งใบนะคะ ไพ่ถ้วยแล้วก็ไพ่โลก ถึงไพ่โลกจะขึ้นมานะ แต่ว่ามันก็เกี่ยวข้องกับด้านต่างประเทศอยู่ดีนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะ แสงสว่างไพ่ The Sun ใบนี้ หมายถึงแสงสว่างความเจริญรุ่งเรืองในด้านใด อลิสขออ่าห้าใบนะคะ แล้วไพ่โลกนะคะเนี่ยก็ขึ้นมานะคะ ใบที่สอง สองไม้เท้าด้านต่างประเทศค่ะ ใบที่สามเป็นอัศวินถือเหรียญหนึ่งดาบนะคะ ก็ขึ้นมาแล้วก็เป็นไพ่ Justice นะคะ โอเค เป็นไพ่โลกนะคะ ขึ้นมาอีกแล้วถึงสองสำรับเลยนะคะ เกณฑ์การมีบุตรได้นะคะ แสงสว่างการเจริญรุ่งเรืองของคุณในครั้งนี้ เกณฑ์การเดินทางจะเดินทางท่องเที่ยวก็ได้นะ เดินทางเพราะว่าสายงานก็ได้นะคะ ใครรอวีซ่าอยู่นะคะ หรือแม้กระทั่งได้แฟนเป็นคนต่างชาติเนี่ยเด่นมากๆนะคะ หรือว่างานไหนที่มีชาวต่างชาติมาเกี่ยวข้องเนี่ย คู่ค้าคู่สัญญาเป็นคนต่างชาติ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จดีมากๆนะคะ โดดเด่น แล้วไพ่สองไม้เท้าเนี่ยมันก็ดันขึ้นมาอีกคิดดูสิ คือการวางแผนเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างถิ่นต่างแดน ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสายงานก็ได้นะคะ หรือว่าย้ายตามคู่ครองก็ได้ ย้ายไปอยู่ในที่ที่คุณไม่คุ้นเคยกับไม่คุ้นชินนะคะ สองไม้เท้ามันขึ้นมา หรือว่างานที่มีคนต่างชาติเป็นคนเกี่ยวข้องค่ะ แล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ การหาเงินของคุณนะคะ การหาเงินของคุณคุณอาจจะมีลู่ทางช่องทางอะไรใหม่ๆ ในการหาเงินนะคะ อัศวินเนี่ย เป็นคนรักอิสระนะคะ อาจจะมีไอเดียปิ๊งอะไรบางอย่างนะคะ แล้วคุณทำแล้วประสบความสำเร็จด้วย แต่ถามว่ามันเหนื่อยมันหนักไหม อัศวินขึ้นมาเมื่อไหร่ หนึ่งดาบขึ้นมาเมื่อไหร่ คือมันต้องมีการต่อสู้ฝ่าฟันนะแต่สู้เราดีเหนื่อยเรารวยนะคะ หรือว่ามีคนน่ะให้ลู่ทางบอกช่องทางอะไรคุณบางอย่างเนี่ย คิงถือไม้เท้าขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์นะนะคะได้คำปรึกษาอะไรบางอย่างนะแล้วก็เป็นไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาค่ะไพ่หนึ่งดาบเป็นไพ่ victory เป็นไพ่ของชัยชนะเป็นไพ่จุดเริ่มต้นของการประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างแต่หนึ่งดาบจับดาบมาเมื่อไหร่นะคะมันจะไม่ง่ายนะคะต้องใช้ความอาศัยความต่อสู้มุ่งมั่นแน่วแน่เนี่ยแบบไพ่ Chariot ขึ้นมานะคะทำอะไรก็ต้องประสบความสำเร็จแต่ว่ามันจะมีความเหนื่อยนะมันจะต้องทุ่มเทมากๆให้กับงานงานนั้นค่ะแล้วไพ่หนึ่งดาบเนี่ยมันก็ขึ้นมาอีกนะคะส่วนใหญ่ใช้ความสามารถของตัวเองเป็นหลักนะแปดสิบ ยี่สิบนะคะแปดสิบความสามารถของตัวเองอีกยี่สิบเนี่ยอาจจะมีใครให้คำปรึกษาหรือว่าช่วยเหลือคุณนะแต่ว่าดีแน่นอนนะคะเพราะว่าไพ่ The Sun มา แล้วก็เป็นไพ่ใบสุดท้ายนะคะเป็นไพ่ Judgment นะคะมีหลายความหมายเลย Judgment เป็นไพ่ของการปล่อยอดีตนะคะอดีตที่มันแบบมันขมขื่นสุดๆอะได้ทุกด้านเลยนะจะเป็นการงานนะคะการใช้ชีวิตทั่วๆไปความรู้สึกนึกคิดหรือแม้กระทั่งความรักเนี่ยมันน่าจะหนักหน่วงพอสมควรเพราะอะไรไพ่ Tower เนี่ยมันขึ้นมานะคะเป็นไพ่ Major ที่มันเด่นมากๆเลยมันแก้ไขไม่ได้แล้วนะคะปล่อยอดีตทิ้งไปเนี่ยไพ่ The Sun นะคะ Tower นี่ชีช้ำสุดๆนะเพื่อนๆแต่ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับมันขึ้นมานะคะหรือว่าเป็นไพ่ของการพลิกชะตาชีวิตได้นะเออชะตาชีวิตที่คุณแบบไม่คาดคิดคาดฝันเลยว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณหรือว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับด้านความรักนะการที่คุณมีสเปคอยู่ในหัวอะไรบางอย่างเนี่ยแต่คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนละแบบกับที่คุณคิดก็ได้หรือว่าการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันสำคัญกับคุณมากๆเลยนะอืมนะคะแล้วยิ่งมี justice ขึ้นมาอีกเนี่ยนะแต่ว่าการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้อริเชื่อว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีกับคุณในอนาคตนะเพราะว่าไพ่ The Sun นะคะการเจริญรุ่งเรืองมันขึ้นมาหรือว่าเป็นไพ่ของอาการอธิษฐานร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะตอนนี้ชาวธนูนะคะกำลังคิดฝันวาดฝันเรื่องอะไรอยู่คุณอธิษฐานร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องอะไรอยู่นะคะวันนี้จบแล้วกับชาวลัคนาราศีธนูตรงไม่ตรงกับเพื่อนๆมาคอมเมนต์กันได้ขอบคุณค่ะ